ภัยด้านสภาพอากาศ ภัยด้านสภาพอากาศเป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติเกิดจากปัจจัยทางด้านภูมิอากาศ ลม พายุ อุณหภูมิ ฝน ปริมาณฝน และความกดอากาศ วาตภัย วาตภัยหรือพายุลมแรงเป็นภัยที่เกิดจากพายุหมุนเขตร้อน พายุฤดูร้อน และลมงวงซึ่งทำให้เกิดความเสียหายแก่อาคารบ้านเรือน สิ่งก่อสร้าง และสิ่งมีชีวิต วาตภัยที่เกิดขึ้นบ่อยในทวีปเอเชีย ทวีปออสเตรเลีย และโอเชียเนีย ที่สร้างความเสียหายรุนแรงคือพายุหมุนเขตร้อน สาเหตุ พายุหมุนเขตร้อนเป็นพายุหมุนที่เกิดเหนือทะเล หรือมหาสมุทรในเขตร้อน เกิดจากน้ำทะเลมีอุณหภูมิสูง มีความกดอากาศต่ำในบริเวณใกล้ละติจูดที่ 5 ถึง 25 องศาเหนือและใต้ในเขตร้อน พายุเมฆจะก่อตัวและหมุนเข้าสู่แผ่นดินและเกิดเป็นพายุฝนฟ้าคะนอง ร่วมกับกระแสลมแรง
ตัวอย่างภัยพิบัติในประเทศฟิลิปปินส์ สาเหตุเกิดจากอิทธิพลของพายุโซนร้อนทามินมีความเร็วสูงสุด 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พัดผ่านเกาะมินดาเนา เคลื่อนตัวไปทางตะวันตกและพัดขึ้นฝั่งอีกครั้งที่เกาะปาลาวิน จากนั้นจะเคลื่อนตัวต่อไปทางตะวันตกมุ่งสู่ตอนใต้ของหมู่เกาะบาลิส ผลกระทบทำให้เกิดน้ำท่วม ดินถล่มในหลายพื้นที่ มีผู้เสียชีวิตมากกว่า 200 คน สูญหายกว่า 150 คน ขณะที่ประชาชนอีก 70,000 คนต้องอพยพออกจากที่อยู่อาศัย สัญญาณเตือน 1 อากาศร้อนอบอ้าวติดกันหลายวัน 2 ท้องฟ้ามืดครึ้ม มีเมฆเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เกิดลมกระโชกแรง ฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนัก การปฏิบัติตัว 1 ขณะพายุควรอยู่ในสถานที่แข็งแรงและปลอดภัย ไม่ควรออกไปที่โล่ง 2 ปิดกั้นช่องทางลมและช่องทางต่างๆ ที่ลมจะเข้าทำให้เกิดความเสียหาย เมื่อลมสงบแล้ว ต้องรอดูสถานการณ์อย่างน้อย 3 ชั่วโมง หากพ้นระยะนี้แล้วไม่มีลมแรงเกิดขึ้นอีก จึงจะวางใจได้ว่าพายุได้ผ่านพ้นไปแล้ว วิธีป้องกันและระวังภัย 1 ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศและประกาศเตือนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง 2
ตัดกิ่งไม้ โดยเฉพาะกิ่งใหญ่ที่อาจจะเป็นอันตราย 3. ดูแลโครงสร้างอาคารบ้านเรือนและสิ่งก่อสร้างต่างๆ ให้มั่นคงแข็งแรง
อุทกภัย อุทกภัยหรือภัยจากน้ำท่วม โดยเกิดหลังจากฝนตกอย่างต่อเนื่องจนไม่สามารถระบายน้ำออกจากพื้นที่ได้ ลักษณะภูมิประเทศที่เสี่ยงต่อการเกิดอุทกภัย บริเวณที่ราบและเนินเขา ที่ราบลุ่มริมแม่น้ำชายฝั่งและบริเวณปากแม่น้ำ สาเหตุ ฝนตกต่อเนื่องเป็นเวลานานจนไม่สามารถระบายออกจากพื้นที่ได้ การตัดไม้ทำลายป่า ทำให้ไม่มีต้นไม้ช่วยดูดซึมน้ำฝนไว้ การ การละลายหิมะทำให้น้ำทะเลสูงขึ้นและเกิดน้ำทะเลหมุน การระบายน้ำไม่ดีหรือมีสิ่งที่กีดขวางทางน้ำ
ตัวอย่างเหตุการณ์อุทกภัยในประเทศอินเดียและปากีสถาน สาเหตุ เกิดจากฝนตกต่อเนื่องในรัฐปัญจาบของปากีสถาน แคว้นจัมมูและแคชเมียร์ของประเทศอินเดีย นับเป็นอุทกภัยและแผ่นดินถล่มที่ร้ายแรงที่สุดในรอบ 20 ปี ผลกระทบ ทำให้เกิดน้ำท่วมและดินถล่ม บ้านเรือนเสียหายเป็นจำนวนมาก มีผู้เสียชีวิตมากกว่า 400 ราย โดยผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่ถูกกระแสน้ำไหลเชี่ยวพัดพาไป การปฏิบัติตน 1. ตัดสะพานไฟฟ้าและปิดแก๊สหุงต้มให้เรียบร้อย 2. อยู่ในอาคารที่แข็งแรงและสูงพ้นจากน้ำที่ฝ่ากระแสน้ำหลาก 4. ไม่ลงเล่นน้ำหรือว่ายน้ำเล่นในขณะน้ำท่วม
5. ระวังสัตว์มีพิษหนีน้ำท่วมขึ้นมาอยู่ในบ้านและบนหลังคา 6. ติดตามการพยากรณ์และปฏิบัติตามคำเตือนของกรมอุตุวิทยา การป้องกันและระวังภัย 1. ไม่ทิ้งขยะและไม่ลงในท่อระบายน้ำ 2. ไม่ตัดไม้ทำลายป่า 3. เตรียมพื้นที่เพื่ออพยพ
ผลกระทบ ทำให้เกิดน้ำท่วมและดินถล่ม บ้านเรือนเสียหายเป็นจำนวนมาก มีผู้เสียชีวิตมากกว่า 400 ราย โดยผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่ถูกกระแสน้ำไหลพัดพา
ภัยแล้ง ภัยแล้งเป็นภัยพิบัติที่เกิดในช่วงเวลาที่อากาศแห้งผิดปกติ ทำให้บริเวณฝนน้อยหรือฝนไม่ตกและครอบคลุมพื้นที่บริเวณกว้าง ส่งผลให้ขาดแคลนน้ำในการอุปโภคบริโภคและการทำการเกษตร สาเหตุ สาเหตุจากธรรมชาติ การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศจากปริมาณน้ำฝนที่น้อยกว่าปกติ เช่น เอลนีโญ ภาวะโลกร้อน สาเหตุที่เกิดจากมนุษย์ 1. ตัดไม้ทำลายป่า 2. แหล่งกักน้ำมีน้อย 3. บริหารจัดการมีประสิทธิภาพ 4. ประชากรเพิ่มขึ้นทำให้ใช้น้ำกันมากขึ้น สาเหตุเกิดจากมีฝนตกน้อยตลอด 3 ปี ทำให้ปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำ 91 แห่งของอินเดียลดลงเหลือเพียงร้อยละ 29 ของศักยภาพการกักเก็บทั้งหมด ถือเป็นภัยแล้งที่มีความรุนแรงมากที่สุดในรอบ 40 ปี ผลกระทบ ทำให้ผู้คนที่อาศัยอยู่พื้นที่ภาคตะวันออกและภาคใต้เสียชีวิตมากกว่า 160 คน ขณะที่ประชาชนมากกว่า 300 ล้านคนได้รับผลกระทบจากการขาดแคลนน้ำ ปศุสัตว์และพืชผลทางการเกษตรได้รับความเสียหายจำนวนมาก การปฏิบัติตน 1. วางแผนในการใช้น้ำและใช้อย่างประหยัด 2. หาแหล่งน้ำ เช่น ขุดเจาะน้ำใต้ดิน ขุดบ่อน้ำในครัวเรือน 3. ลดการปลูกพืชใช้น้ำฤดูแล้ง เช่น การทำนา ครั้งสอง 4. ติดตามข่าวสารและปฏิบัติตามคำแนะนำจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง การป้องกันและระวังภัย 1. ไม่ตัดไม้ทำลายป่า 2. สำรวจและขุดเจาะน้ำใต้ดินมาใช้ 3. สร้างแหล่งกักน้ำ เช่น บ่อน้ำ อ่างเก็บน้ำ เขื่อน 4. นำน้ำมาใช้มัดเวียนโดยผ่านกระบวนการปรับปรุงคุณภาพน้ำ 5.
เป็นน้ำจืดโดยใช้วิธีกลั่น
แปรสภาพน้ำทะเลเป็น 6. ทำฝนเทียมเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำจืด 7. ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศแสดงแหล่งน้ำผิวดินและน้ำใต้ดินเพื่อป้องกันและเฝ้าระวังภัยแล้ง
ไฟป่า ไฟป่าเป็นภัยที่เกิดในฤดูร้อนและฤดูแล้งที่มีอุณหภูมิสูง อากาศแห้ง สภาพป่าที่แห้งแล้งทำให้ติดไฟได้ง่ายและลุกลามไปบริเวณกว้าง ทั้งนี้ควันไฟนั่งทำให้เกิดมลพิษอากาศเป็นเวลานาน สาเหตุ สาเหตุจากธรรมชาติ 1. ฟ้าผ่าในฤดูแล้ง 2. กิ่งไม้เสียดสีกัน 3. ภูเขาไฟปะทุ 4. ปฏิกิริยาเคมีในดินป่าผุ
สาเหตุเกิดจากมนุษย์ 1. การจุดไฟหาของป่า 2. การเผาไร่เพื่อเพาะปลูก 3. การขัดแย้งผลประโยชน์ สาเหตุเกิดจากคลื่นความร้อนทำให้อุณหภูมิสูงถึง 56 องศาเซลเซียส จากสภาพอากาศที่แห้งแล้งมีต้นไม้และใบไม้แห้งที่เป็นเชื้อเพลิงอย่างดี และมีลมกระโชกแรงทำให้ไฟลุกลามอย่างรวดเร็ว ผลกระทบ ทำให้อาคารบ้านเรือนโรงงานในรัฐวิกตอเรียที่ถูกไฟไหม้พื้นที่กว่า 3,000 ตารางกิโลเมตรกลายเป็นเถ้าถ่าน มีผู้เสียชีวิตมากกว่า 230 ราย และมีผู้ที่ไร้ที่อยู่อาศัยกว่า 5,000 คน การปฏิบัติตน หากพบการจุดไฟขนาดเล็กต้องรีบช่วยกันดับไฟ 2. เมื่อพบเห็นไฟไหม้ป่าต้องรีบแจ้งหน่วยงานในพื้นที่ 3. ทำแนวกั้นไฟรอบชุมชน 4. หลีกเลี่ยงการเผาขยะและการจุดไฟป่า การป้องกันภัย 1. ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ติดตามและเตือนภัยแก่ประชาชนเกี่ยวกับไฟป่า 2. กำจัดเชื้อเพลิงในพื้นที่ที่เกิดไฟป่าและเพิ่มความชุ่มชื้นแก่พื้นที่ 3. ป้องปรามและบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด 4. ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในการแก้ปัญหาไฟป่า 5. จัดระเบียบและควบคุมการเผาเศษพืชพื้นที่เกษตรที่ติดอยู่เขตป่า 6. เตรียมความพร้อมในการดับไฟป่า เช่น จัดตั้งหน่วยงานเฝ้าระวังไฟป่า เตรียมอุปกรณ์ดับไฟป่า